สวัสดีครับผมเรียบ140 G นะเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมมาดูแมคโคร แก้ Soft นะฮะ คัดดินเดิมออกนะครับผมเพราะว่าเป็นดินถมดินดำนะครับถ้าไม่เอาดินเดิมออก ถนนเราจะ ถึงจะถมถึงจะทำจะมิกยังไงก็ไม่อยู่ฮะเพราะว่า ดินเดิมมันเป็นดินถมนะดินดำนะแต่ก่อนมันเป็นคลองน้ำเก่านะครับ เราได้เอาหินฝุ่นมาลงแทนนะครับเนี่ยฮะ ฝุ่นมาลงอัดแทนนะ ขับโดยป๋าแสนนะครับ น้ำเริ่มออกแล้วนะฝุ่นลึกประมาณ2 เมตรได้นะ ลึกประมาณ2 เมตรได้นะ เดี๋ยวจะเอารถเกียร์ไล่ หินฝุ่นลงอีกทีนึงนะครับ ไล่ตามหลังรถแมคโครเลยนะน้ำเริ่มออกแล้วตอนนี้นะ ไม่รู้จะทันฝนหรือเปล่านะครับฝนก็มาแล้วนะ อากาศท้องฟ้าค่อนข้างมืดครึ้มครับวันนี้ มีทั้งก้อนปูนมีทุกอย่างครับเพราะว่าเอาของเก่ามาถมนะ มีเศษขยะเศษก้อนปูนนะ ผมน่าจะถมนานแล้วครับ อาจจะ มืดนิดนึงนะเป็นเพราะแสงนะครับผม ท้องฟ้ามืดครึ้มนะเหมือนฝนจะตกนะ เรียบร้อย นี่น้ำออกนะ รถเจ็ดดันลงไม่ได้นะครับผม เพราะว่า ถ้ามีผ่านหน้าเหมือนรถไถดันลงลองก่อนนะ ถ้ารถเจ็ดดันลงผ่านมันอยู่ตรงกลางนะดันลงยังไงก็ติดครับผม หน้าทิ่มลงมานี่ก็ติดนะจมนะเนี่ยลงมาไม่ได้เลยนะจมเลยนะ มันเป็นดินมันยังเละอยู่นะครับผม เดี๋ยวจะให้แมคโครเกี่ยลงให้ก่อนนะ ทำเป็นแรมลงให้ก่อนนะครับผมแล้วก็เราค่อยไล่ รองพื้นมาเรื่อยนะรถเกียร์ไล่ลงไม่ได้ฮะ หัวทิ่มแล้วก็ติดเลยฮะ ขับโดยป๋าแสนนะครับ ระดับบรมอาจารย์นะครับผม ตัวกลางนี้จะเป็นบ่อนะบ่อ บำบัดน้ำบ่อเก่าเขานะ หลังบ่อไม่มีปัญหา เรียบร้อยเต็มครับ ยังไม่เต็มครับใส่ได้อีกครับ นึกว่าเต็มแล้วนะ ลอกจนถึงพื้นเดิมเลยนะครับผม ถ้าไปถึงพื้นเดิมนี่ไม่อยู่นะ เส้นนี้รถวิ่งเยอะฮะถึงจะไม่ค่อยมีรถหนักแต่ก็มีรถวิ่งเยอะเหมือนกันนะ รถหนักก็มีครับเป็น บางทีนะครับผมแต่ส่วนมากจะมีแต่รถเล็ก แต่ก็ต้องทำให้ดีฮะเพราะว่าของเขาทำไว้ไม่พังถ้าเจ้าของมาทำแล้วก็พังก็อายเขาแย่เลยฮะต้องทำให้ดีฮะ ฝนก็ทำท่าเหมือนจะตกครับแต่ว่าฟ้าเริ่มเปิดแล้วฮะด้านหลัง ถ้าตกก็ตรงอาจจะตกกว่าเดิมนะเวลาบ่ายโมงนะครับ แล้วนะครับ เริ่มลงเม็ดปล่อยๆแล้ว หลังจากก็ยังจอดกันเต็มอยู่นะ ผมก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมแท็บ 140 G ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปให้ FC และพี่น้องได้ดูเรื่อยๆนะ เดี๋ยวจะเดินไปบอกให้แมคโครเขี่ยหินคุกลงให้หน่อยนะ ตอนนี้ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วรถเกียร์ก็ดันลงไม่ได้นะ จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับกับสวัสดีครับผม